จารุนี่เป็นคำนามแปลว่าทองคำ ถ้าเป็นคำวิเศษแปลว่างามน่ารัก ฉะนั้นตา ความหมายเป็นนัยยะว่าประจักษ์ ฉะนั้นจารุตาเจ้าบ่าวฟังไว้ดีๆนะคะ แปลว่าผู้มีความงามน่ารักเป็นที่ประจักษ์ดุจทองคำ จากพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานไม่ใช่พเยาเศษชัชวาลจากพจนานุกรมฉบับเดียวกันแปลว่าสว่างรุ่งเรือง ฉะนั้น ทั้งจารุตาและชัชวาลจึงเหมาะสมที่จะรวมชีวิตคู่อันประจักษ์ถึงความงามน่ารักสว่างรุ่งเรืองเป็นที่ก้องเลยค่ะปรบมือให้กับทั้งคู่ด้วยค่ะ
ธนภพ ก็ ตื่นเต้นครับวันนี้หันซ้ายมองขวาก็เหมือนกับเลี้ยงรุ่นของคุณครูเหมือนจริงๆครับ นะครับคุ้นหน้าคุ้นตากันทั้งหมดนะครับและก็กราบสวัสดีทักทายที่มาจากแดนไกลไม่ว่า พรรคพวกของเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ก่อนอื่นการที่ ดิฉันมาในวันนี้ดิฉันได้ ลูกสาวเพิ่มอีกหนึ่งคน นะคะและลูกสาวคนนี้ จะต้องมาใช้ชีวิตคู่กับลูกชาย ซึ่งทั้งตัวลูกสาวคนใหม่และลูกชายของดิฉัน ต่างก็ได้ มีการเลี้ยงดูและอยู่ครอบครัวกันมาคนละอย่าง เพราะฉะนั้นทั้งสองคนก็ขอให้รู้จักว่าให้อภัยกัน ถ้าให้อภัยกันเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นชีวิตคู่ก็จะสุขสมบูรณ์ และก็จะครองคู่กันได้ตลอดไป
วันนี้เป็นวันที่มีความสุขมากที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าลูกสาวแต่งงานแล้วก็ได้ลูกชายเพิ่มมาอีกหนึ่งคนนะคะ คิดว่า มันเป็นโอกาส ที่ดีที่สุดในชีวิต นะคะ เพราะว่าวันนี้ คิดว่าไม่มีลูกชาย แต่วันนี้มีลูกชายแล้วค่ะ สมใจนึกเลยค่ะ
ถ้าเป็นคำถามนี้ก็ เก่งชอบตูนที่ ก็ไม่รู้จะตอบไงครับเพราะว่าจริงๆผมก็ชอบทุกส่วนเลยครับ ผมก็ถ้าจะให้เลือกจริงๆอ่ะผมคิดว่าเป็นดวงตาครับเพราะว่าเคยมีคนบอกว่าดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจครับ
จริงๆ ตูนเป็นคนไม่ได้มองที่หน้าตานะคะ แต่ว่าอันนี้คือ ต้องบอกไว้ก่อนว่า หน้าตาดีหน้าตาดี ประทับใจเหรอคะ ประทับใจมือค่ะ เวลาตูนรู้สึกไม่ดีหรือตูนรู้สึกเสียใจอะไรเงี้ย ก็จะมีมือเก่ง จับตูนตลอดเวลาให้ความอบอุ่น แล้วก็ค่ะให้ความสุขกับตูนค่ะ
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นรักเธอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีเคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวัน มีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอ ที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดี ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาทีได้มีความหมายที่สำคัญตั้งแต่พบกันวัน
ค่ะก็ขอให้น้องตูนกับน้องเก่งนะคะ มีความสุขมากๆ แล้วก็ รักกันถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรค่ะ มีลูกนานๆมีลูกไวๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวดอกไม้พี่จะดูว่าภายใน1 ปีพี่จะได้แต่งหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวมาดูกันน้องตูนไปเชียงรายนะ
ขอให้คู่บ่าวสาวนะครับ จงครองรักกันอย่างราบรื่นนะครับ แล้วก็มีครอบครัว มีชีวิตครอบครัวที่มีความสุข แล้วก็ จริงๆแล้วผมอยากให้ทั้งคู่ครองรักครองเรือนกันหวานปานน้ำผึ้งเหมือนกับของชำร่วยวันนี้ที่แจกให้กับทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณครับ
ให้รักกันนานๆนะคะ แล้วก็ มีหลานให้พวกหนูอุ้มกันเร็วๆนะคะ
ขอให้พี่เก่งพี่ตูน นึกถึงวันนี้แล้วกันแล้วก็อย่าทะเลาะกันเยอะ <laughs> เวลาทะเลาะกันก็ทะเลาะกัน เบาๆ <laughs> ทะเลาะกันนิดเดียวก็พอ
ให้มีความสุขมากๆนะคะ รักกันนานๆ ยินดีด้วยค่ะ ยินดีมากๆนะคะการ์ตูน เป็นเจ้าสาวที่น่ารักของเก่งๆ ตลอดไป มีลูกแล้วนะคะ บ๊ายบาย
ครับก็ขอให้น้องชายสุดที่รักของผมนะครับ มีความสุขมากๆหลังแต่งงานนะครับ ก็เหมือนกับที่ท่านผู้ใหญ่ในงานพูดไว้ว่า คือ ถ้าเกิดทะเลาะกันหรือว่าผิดใจกันเนี่ย อยากจะให้คิดถึงวันนี้นะครับ เป็นวันแต่งงานเป็นวันดีๆของครอบครัวนะครับ ขอบคุณมากครับ
ก็มีความสุขมากๆรักกันนานๆ มีหลานให้เราอุ้มเร็วๆนะ แล้วก็คบเราเป็นเพื่อนต่อไปนานๆนะคะ
ก็คงเหมือนกันแหละครับ ขอให้มี ความสุขในชีวิตคู่แล้วก็รักกันนานๆตลอดไปแล้วกันนะครับ
ขอให้พี่มีความสุขแล้วก็ มีหลานให้อุ้มไวๆ
ค่ะก็ตอนแรกบอกเธอว่าจะมาแล้วก็บอกว่าจะไม่ได้มา แต่ว่าวันนี้ก็มาได้แล้วนะ ก็ อยากให้เธอมีความสุขมากๆกับเก่งๆ แล้วก็ ขอให้ดูแลกันไปดีๆนะจ๊ะ รักเธอมากเลยดาโลแล้วก็เก่งๆด้วยจ้ะ
ก็ขอให้ตูนกับเก่งมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ฝากเก่งดูแลตูนด้วย และตูนดูแลเก่งด้วย ถ้าตูนไม่ดูแลเก่งแชมป์จะมาดูแลเอง แต่น้องแต่
สวัสดีการ์ตูน สวัสดีเก่งก็ขอให้มีความสุขนะ ก็
เขาเรียกว่าอะไรดีอะก็หนักนิดเบาหน่อยก็อภัยซึ่งกันและกันนะมีความสุขมากส่งให้ใครต่อป้าอาร์ตอะป้าอาร์ต
เดี๋ยวเรามาเจอดารานะครับ คุณอาร์ตนะครับ
ก็ขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวมีความสุขมากๆนะครับรักกันไปนานๆเพราะว่าเห็นความรักของเขามาตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้เขาแบบรักกันไปนานๆแค่เนี้ยครับ
บ๊ายบายมีความสุขมากนะบ๊ายบาย
ลูกมีชีวิตสมรสที่สมบูรณ์นะฮะขอให้รักกัน เข้าใจกัน ไม่มีทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกัน
ในโอกาสวันนี้เป็นวันดีที่ลูกสาวกับลูกชาย คนใหม่นะคะ ได้แต่งงานและก็อยู่ ด้วยกันอย่างมีความสุขขอให้ทั้งคู่มีความสุขตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
ก็เก่งกับตูนนะครับ ก็ขอขอบคุณแขกที่มาร่วมงานทุกคนนะครับ ทั้งเพื่อนๆญาติพี่น้องแล้วก็ แขกของอาจารย์วิมลศิริรัตน์นะครับ แล้วก็ไม่ว่าแขกที่ไหนก็ตามครับขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมเป็นสักขีพยานให้ในงานมงคลสมรสเก่งกับการ์ตูนวันนี้นะครับ
ทุกๆเรื่องในวันนี้คือทุกๆคนที่มาเนี่ยเป็นความทรงจำของชีวิตของตูนแล้วก็วันนี้เป็นก้าวอีกก้าวหนึ่งที่แบบเปลี่ยนแปลงชีวิตตูนไปตูนก็ขอบคุณมาก สำหรับทุกคนที่มาค่ะเป็นความทรงจำที่ดีแล้วก็ ตูนกับเก่งจะจำวันนี้ตลอดไปค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย